นี่ผมได้ตัวนี้มาครับ เป็นไฟ ตัวนี้ครับ เป็นไฟติด ตู้เสื้อผ้า อ่าชอบตรงที่มันเป็นระบบแม่เหล็ก เห็นปะอันนี้เราติดตู้เสื้อผ้า แล้วก็อันนี้ติดแงบเวลาแบตหมดดึงออกมาชาร์จ อ่า ตัวนี้ครับมีสวิตช์ปิดเปิดแน่เปิดปุ๊บเราก็กดเปิดเนี่ยเป็นไฟขาว ไฟส้ม ไฟขาวปนส้ม อ่า แล้วก็มีรีโมท รีโมทเนี่ยตั้งเวลาได้เนี่ยตั้งเวลาว่าเปิดสิบวิอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางครั้งเราเปิดตู้เสื้อผ้าเนาะ อ่า เนี่ยนี่เป็นไฟส้ม อ่า รีโมทปิดเปิดได้ เรากดสั่ง อ่า ตอนแรกรีโมทไม่ได้พังนะ ต้องดึงตรงนี้ออกก่อน ดึงไอ้สลักมันออกก่อนเนี่ย ใครสนใจครับตัวนี้ราคาไม่แพง อ่า แถมที่ชาร์จให้ด้วย ตัวนี้เราไม่ต้องซื้อถ่านอะไรเพิ่มนะ เขามีที่ชาร์จมีอะไรให้ เนี่ยก็บรรจุลงในกล่อง อ่า ใครสนใจครับ มาพร้อมรีโมท รุ่นนี้เป็นรุ่น สามสิบ เซนนะ ผมเลือกรุ่น สามสิบ เซนมา มันมีรุ่นอื่นอีกก็ไม่รู้นะ ใครสนใจครับ ผมปักตะกร้าให้ละครับ